เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วงการรถบรรทุกสั่นสะเทือน Isuzu เปิดตัวรถไฟฟ้าใหม่ อี แอล เอฟ อี วี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับระบบ ADAS สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา Isuzu Motor Limited ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Isuzu ELF Gen ที่ เจ็ด พร้อมยกระดับรถบรรทุกไฟฟ้า Isuzu ELF EV ใหม่ โดยจัดแสดงภายในงาน Isuzu World Premium สองพันยี่สิบสาม ที่โยโกฮาม่า และรถบรรทุกขนาดกลาง Forward Isuzu ELF Gen ที่ เจ็ด โฉมใหม่ ซึ่งก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเช่นกัน โดยจุดเด่นที่มีการเปลี่ยนแปลงจะมี ห้า ส่วนดังนี้ ปรับปรุงภายนอกและภายใน New Design การออกแบบสไตล์ของภายในห้องโดยสาร สาม ส่วนใหม่ สำหรับรุ่นมาตรฐาน ห้องโดยสารสูง และห้องโดยสารที่กว้างขวาง เพื่อเน้นย้ำถึงความรู้สึกของนวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หัวเก๋งมาตรฐาน ซึ่งครอบคลุมเฟรมรถขนาดเล็ก เป็นการออกแบบใหม่จากโครงสร้างแพลตฟอร์ม และการพัฒนาใหม่ ครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ในส่วนที่ สอง ได้รับการตกแต่งภายใน และความสะดวกสบายของภายในห้องโดยสารเป็นอย่างมาก แผงมาตรวัดแบบเลนคู่ มีหน้าจอสีในตัว ขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัย มีการออกแบบใหม่ ให้มีสวิตช์ที่ใช้งานบ่อย นอกจากนี้ การจัดวางพวงมาลัย เบาะนั่ง และคันเหยียบ ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ตำแหน่งการขับขี่ที่เหมาะสม สำหรับผู้ขับขี่ในหลากหลายรุ่นและอายุ ในส่วนที่ สาม New Economy นำระบบส่งกำลังที่ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มาใช้ในยุคปัจจุบัน คือเครื่องยนต์ดีเซลฉีดตรง สี่ สูบ แถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร สี่ เจ แซด หนึ่ง ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า พร้อมระบบส่งกำลัง ไอ เอส ไอ เอ็ม ที่พัฒนาขึ้นใหม่ เป็นเกียร์อัตโนมัติเชิงกลพร้อมคลัตช์คู่ เก้า สปีด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วของเครื่องยนต์ ลดเสียงรบกวน ช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ และการขับขี่ที่ประหยัดน้ำมัน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว จะลดการสูญเสียแรงบิด และการสั่นสะเทือนจากการเปลี่ยนเกียร์ ในส่วนที่ สี่ ระบบความปลอดภัย นำเสนอมาตรฐานใหม่ สำหรับความปลอดภัยของรถบรรทุกขนาดเล็ก มีโครงสร้างที่ดูดซับแรงกระแทกด้านหน้า เพื่อปรับปรุงการปกป้องผู้โดยสาร ระบบ ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ที่จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเช่น ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ไอ เอส ไอ เอ็ม ระบบหยุดรถฉุกเฉิน ดี เอส เอส การตรวจจับสถานะผู้ขับขี่ ดี เอส เอ็ม และอื่นๆอีกมากมาย ถือว่าเป็นรถบรรทุกที่น่าจะมีระบบความปลอดภัย มาให้มากกว่ารถยนต์หลายรุ่น และในส่วนที่ ห้า นอกจากนี้ในฐานะที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อสำหรับ อี แอล เอฟ อี วี เรากำลังพัฒนา Telematics การจัดการการดำเนินงานใหม่ ที่รองรับการทำงานแบบผสมผสาน กับรถยนต์ดีเซล และข้อมูลสภาพรถยนต์ที่ช่วยให้คุณตรวจสอบระยะทางที่แล่น อัตราที่ชาร์จของแบตเตอรี่ สถานะการเสื่อมของแบตเตอรี่ เป็นต้น ในส่วนของ Isuzu ELF EV ใหม่ จะมาพร้อมกับ New Connected การเชื่อมต่อรถยนต์ พร้อม Prism Application ที่จะมาพร้อมกับการติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์อาว หกสิบ กิโลวัตต์อาว และ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์อาว สำหรับข้อมูลทางเทคนิคยังไม่มีการเปิดเผยออกมา เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลบางส่วนของรถบรรทุก Isuzu ELF EV และ Isuzu ELF เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ